วัยเกษียณโปรดทราบ วันนี้โมเมมีที่ดินขนาด 100 ตารางวา ราคาย่อมเยามาให้สำหรับคนที่กำลังมองหาที่ดิน วัยเกษียณ ที่กำลังจะหมดวาระของการทำงาน แล้วมองหาที่ดินเอาไว้สำหรับทำสวน แล้วสร้างบ้านหลังเล็กๆ วันนี้โมเมมีด้วยค่ะ ที่ดินขนาด 100 ตารางวา ราคาย่อมเยามากๆอยู่ที่ 550,000 บาท ราคานี้เป็นราคาก่อนถมนะคะ ที่ดินของเรายังไม่ได้ถม ตรงนี้ก็คือถนนในโครงการ ที่ดินของเราอยู่พิกัด คลอง 11 หนองเสือปทุมธานี อันนั้นก็คือวิ่งมาจากถนนเลียบคลอง 11 ถึงที่ประมาณ 600 เมตร ที่ดินของเราน้ำประปาไฟฟ้าพร้อมนะคะ เดี๋ยวเราจะพาทุกท่านไปชม อันนี้ก็คือน้ำประปาใน ตรงนี้เลยค่ะ อันนี้คือมิเตอร์อยู่ตรงนี้เลย นะที่ดินของเราวิ่งเดินไปทางด้านนี้ค่ะ ทางด้านนี้เลย ไฟฟ้าพร้อมก็คือหม้อแปลงอยู่ตรงนี้เลยค่ะ ถนนหน้าแปลงนะคะ กว้าง 8 เมตร ถือว่ากว้างมากๆเลย เป็นถนนในโครงการค่ะ ที่ดินตรงนี้ก็จะเป็นโครงการเก่านะคะ ห่างจาก รังสิตนครนายกถึงที่ประมาณ 15 กิโลเมตร ห่างวัดคำชะโนด 2 ประมาณ 1.2 กิโลเมตร แล้วก็ ห่าง ฟิวเจอร์ประมาณ 45 กิโลเมตร โดยประมาณนะคะ นี่ค่ะที่ดินของเราอยู่ด้านนี้เลย อันนี้ก็คือที่ดินก่อนถมค่ะ ถ้าถมแล้วเดี๋ยวโมเมจะมาอัปเดตให้ทุกท่านได้ชมกันอีก ครั้งหนึ่งค่ะ อันนี้ก็คือก่อนถมก็จะลึกไปหน่อยนึงนะคะแต่เดี๋ยวจะถมให้นะคะ อันนี้คือราคาก่อนถม บริเวณโดยรอบมีเพื่อนบ้านค่ะ ไม่เหงาอย่างแน่นอนเลยค่ะ ที่ดินของเราหันทิศเหนือ ที่นี่เป็นพื้นที่สีชมพู เหมาะที่จะทำบ้านสวน ที่ ไม่ใหญ่ นะคะ แล้วก็มีพื้นที่ในการใช้สอยจะปลูกต้นไม้หรือจะขุด บ่อสระเล็กๆ ก็คือสามารถทำได้หมดเลยนะคะ ที่นี่น้ำไม่ท่วมด้วยค่ะ คือข้อดีมากๆเลย ทุกอย่างพร้อมหมดเลย มีอันนี้คือราคาก่อนถมค่ะ ก็จะเป็นหญ้าก็คือตามนี้เลย อันนี้คือราคา Pre-order ก็คือขายก่อนถมค่ะ ถ้าสนใจทักมาสอบถามรายละเอียดกับโมเมได้ เดี๋ยวโมเม จะมีบรรยากาศมุมสูงก็คือว่ารูปภาพมุมสูงอะค่ะ ส่งให้ถ้าลูกค้าสนใจแล้วทักมาสอบถามกับโมเมนะคะสำหรับวันนี้โมเมไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าว่าโมเมจะไปที่ไหนบ๊ายบายค่ะ